ช่อง 9 ส่งรายการ พระราม9 เล่าเรื่อง ลงจอ โดยได้แคนดี้รากแก่นนั่งจ้อคู่กับหมีคณัชชัย ทุกวันเสาร์ 17 นาฬิกาประเดิมเสาร์ที่วันที่ 2 กันยายนโดยแคนดี้รากแก่นเผยว่าเป็นความฝันอันดับต้นๆในการเป็นผู้ประกาศข่าว ที่ผ่านมาเคยสอบใบผู้ประกาศได้แล้ว แต่ยังก้าวไม่ถึงความฝันสักทีครั้งนี้ได้รับโอกาสจะตั้งใจทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวในรายการพระราม9 เล่าเรื่องออกมาให้ดีที่สุดซึ่งรูปแบบรายการจะเป็นการเล่าข่าวที่เน้นข่าวสีสันทั่วไทยไร้ข่าวหนักขอพักข่าวเครียดซึ่งด้วยศักยภาพของอสมท ที่มีทีมข่าวและศูนย์ข่าวกระจายทั่วทั้งประเทศผนวกกับเครือข่ายวิทยุอสมท อีก 41 สถานีทั่วไทยจึงแน่นด้วยเนื้อหาข้อมูลและเรื่องเล่าหลายรส ทั้งประเพณีวัฒนธรรมอาหารถิ่นของแปลกสถานที่ท่องเที่ยวและสายมู ที่ทีมงานจะเอ็กซเรย์และกลั่นกรองมาให้ได้ชมกันเต็มอิ่มแบบไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด็ดเพื่อให้วันพักไผ่อนเต็มไปด้วยสีสัน ด้านหมีคณัชชัยเผยความสนุกเข้าขากับแคนดี้ได้ไม่ยาก เพราะเคยร่วมงานกันตอนเป็นดีเจที่คลื่นลูกทุ่งเอ่งมหานครมาก่อนแล้วเชื่อว่าน่าจะสนุกแน่นอนครับ